ผมจะเล่าเรื่องที่ได้ยินมาตอนไปเดินป่าแถวภาคเหนือ เรื่องของเจ้าแม่บนเขาที่ชาวบ้านแถวนั้นเคารพมาก แต่ก็กลัวมากเช่นกัน เขาว่ากันว่า ถ้าใครขึ้นไปบนยอดเขา แล้วได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาในหู ห้ามหันหลังกลับเด็ดขาด ไม่งั้นจะเจอดี ผมก็ไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง คืนหนึ่ง ขณะที่ผมกางเต็นท์พักแรมอยู่ใกล้ๆตีนเขา ผมได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆ ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มใจไม่ดี เช้าวันรุ่งขึ้น ผมตัดสินใจขึ้นไปบนยอดเขา อยากจะพิสูจน์ให้เห็นกับตาตัวเอง ระหว่างทางลมพัดแรงมาก จนผมแทบจะทรงตัวไม่อยู่ แล้วเสียงกระซิบก็เริ่มดังขึ้น อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา ผมขนลุกซู่ แต่ก็ฝืนเดินต่อ จนในที่สุดก็ถึงยอดเขา สิ่งที่ผมเห็นคือศาลเก่าๆผุพังตั้งอยู่ตรงนั้น ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ผมเริ่มรู้สึกโล่งใจ แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อผมชัดเจน คุณ คุณ ผมเริ่มกลัว หันหลังกลับอย่างช้าๆ สิ่งที่ผมเห็นคือหญิงสาวในชุดขาว ยืนยิ้มให้ผม หลังจากนั้น